มาสวัสดีงามๆครับ อ่าสวัสดีงามๆปี่น้อยจะยำไก่นะครับเนาะ ยำไก่อันนี้เป็นไก่ตอนนะครับ โอ้จีนนักดีเนาะครับเนาะไก่ตอนปี่น้อยจะยำใส่พริกลาบเพื่อพอครับ เป็นไก่นี่ปี่น้อยเอาไปต้มเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะต้มเตือกกับ เป็นชิปตัวปุ่นแล้วครับไก่ตอนนี้มันตัวใหญ่เนาะครับเนาะกิโล ตัวสี่โลห้าโลปุ่นเนาะครับเนาะ มาเดี๋ยวปี่น้อยจะเอาไก่มาฉีกเดี๋ยวจะยำพริกลาบเพื่อพอครับ ต้มพอประมาณครับถ้าเปื่อยล่ำกับบะลำนะครับเนาะบ่ได้เกี่ยวกับบะลำ นี่เป็นไก่ตอนครับห้อนขนาดนี้ โอ้ จีนมันหลายดีครับพอขาอุ้ยมันเนาะ นี่ขาอุ้ย ขาอุ้ยไก่ ยำไก่ล่วง เหมาะครับวันนี้กินเหล้ามาได้นะครับเนาะมาได้เลี้ยงผีเขียงผี หม้อผีไห่วันนี้ไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มสามมาครับ อันนี้ก็เลยมาได้อันนี้นะครับเนาะดูพอจิ้นมันนะครับพี่น้องครับดู โอ้นี่ครับหนังมันหม้อครับ จะได้มีไอ้แง่มสัก โบกสเลเนาะ งดสักสามวันกันเนาะ จักดินดะดะเนี่ยกันยุ่งกันเนาะเดี๋ยวไปได้ฉีกไก่เขาพอครับ อันนี้ปี่น้อยต้มเครื่องในมันไว้ครับตุบ หอมแดง ตุบจะไข่ใส่นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นพวกเครื่องในเป็นไตเป็นกึ๋นเป็นพวงไข่เป็นตับบะล่าเนาะครับเนาะ ปี่น้อยใส่ตัว นะครับ ฉีกไก่เรียบร้อยก็ มาต้มให้มันห้อนครับนะครับเนาะ ช่วงนี้เขาก็ไปเตรียมผักครับผักไผ่ หอมดวนต้นหอมผักป้อมใบหอมนะครับเนาะ ตั้งละไว้นี่ครับ ยำไก่ปี่น้อยจะเอา พริกลาบ มาพัดน้ำมันเห็นน้อยนะครับเนาะนี่กระเทียมเจียวครับเจียวกระเทียมให้มันหอมๆเห็นน้อย อ่า เย็นๆ กระเทียมหอมแล้วอันนี้เป็นพริกลาบพริกลาบปี่น้อยเนาะครับเนาะพริกลาบขี้เหล้าเงี้ยวข้าวลำ ใจน้ำมันน้อยๆครับไม่ใช่ใจน้ำมันหลายนะครับเนาะเอามา พัดน้ำมันเห็นน้อย มันจะหอมครับ ยำไก่ยำงูสิงโอ้ยสุดยอดอ่ะ เป็นลาบเป็นซ่าลาบปลาลาบหมูเขาก็มักพัดน้ำมันใจอินนะครับนะครับใส่พริกลาบปี่น้อยไปแล้วใครที่สั่งซื้อพริกลาบปี่น้อย ทักได้สั่งได้ในอินบ็อกซ์ในข้อความเพจนะครับเนาะมีแอดมินจัดส่งมือครับ บางเทื่อก็จ้าไปน้อยก็ขอสุมาอภัยด้วยครับปิดแก๊สครับใจไฟอ่อนๆนะครับเด้อตอนนี้ก็หอมแล้วครับ หอมขนาด มามาปรุงกันครับ อ่า ตั้งหน้ามือมันเดือดๆมันจะห้อนมันจะล้ำเนาะใส่ชูรสไปเหี่ยน้อยครับ ใส่ผงรสดีไปเหี่ยน้อยนะครับ เนี่ยบะยากนะครับเนาะ ใส่น้ำปลาไปเหี่ยน้อยครับ อ่าพริกลาบปิดแก๊สเลยครับ พริกลาบเดี๋ยวเราไปคั่วไปพัดตะกี้นะครับเนาะ ลาบหมูลาบปลาเอาไปพัดครับถ้าเป็นลาบจิ้นงัวจิ้นควายมาแปลงน้ำจิ้มขมน้ำจิ้มอย่างได้หมดครับ นะเอาใกล้ๆดูเหมาะครับพี่น้องครับ แล้วอีกกับหอมใบหอมบด ผักใส่เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นผักผักไผ่หอมด้วนนะครับเนาะอันนี้ผักไผ่นี่หอมด้วน สะระแหน่นะครับ อันนี้กับต้นหอมผักป้อมไม่หอมใส่ไป ใส่ไปเลย โอ้เมนูนี่ มันถึงลำสุดยอดนะครับ ครับ ยำไก่ยำไก่ล่วงนะครับเนาะ มาได้ชักแก้วนี่มือสั่นดึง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 ดู ย่างสักสามวันกันเด้อครับเด้อไผ่ไปฟังมาจวนปี่หน้อยกินเหล้าเตือ ดอกวันนี้ขอกินข้าวลำๆกัน หม้อเหมาะขนาดปี่หน้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวปี่หน้อยตักใส่ถ้วยใส่จานให้พอครับ อ่า ตักใส่ถ้วยให้พอครับ ตึงตับตึงกึนตึงไต ตับไตคนไหนอยู่นี่มัดครับ โอ้ตับลาเลยเนาะ งอมใส่ก่อน โอ้ นั่น เรียบร้อยครับ ต้มไม่หอมโรยให้น้อย นั่นเรียบร้อยครับ เป็นได้พังครับน่ากินก็ครับ ยำไก่ยำไก่ล่วงยำไก่ปี่หน้อยขี้เหล้าเหย้าข้าวลำครับ ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ อยากกินอะไรอย่างเมืองๆแบบนี้มาร้านปี่หน้อยขี้เหล้าเหย้าข้าวลำ มีสองสาขานะครับเนาะสาขาหนึ่งกับนวมินทร์ซอยสามสาขาสองกับอำเภอสัตหีบครับแล้วปากันที่ร้านครับเปิดร้านทุกวันครับสิบโมงถึงสามทุ่มนะครับเนาะ แล้วปากันที่ร้านครับสวัสดีครับ